สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ชาวราศีเมถุนเป็นราศีที่3ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีเมถุนก็คือคนคู่ ชาวราศีเมถุนนั้นเป็นคนที่ฉลาดอ่อนไหวและช่างซักถาม ชาวราศีนี้มีสิ่งที่สนใจมากมายและมีความชำนาญในการเข้าสังคมอย่างมาก ชาวราศีนี้มักแสดงออกถึงบุคลิกภาพที่แตกต่างกันได้อย่างเปิดเผยและมีไหวพริบ ท่านจะไม่มีวันแน่ใจได้เลยว่าท่านกำลังเผชิญหน้าอยู่กับบุคลิกด้านไหนของชาวราศีเมถุน ดังนั้นชาวราศีเมถุนชอบเข้าสังคม สื่อสารเก่งและพร้อมที่จะสนุกสนานในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเคร่งขรึมคุ้นคิดอยู่ไม่สุขหรือแม้แต่เป็นคนไม่เด็ดขาดได้เช่นกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทั้งหลายนะครับ อาจจะเป็นบุญสัมพันธ์ก็ว่าได้ที่ท่านได้มีโอกาสได้มาเปิดรับฟังคลิปนี้นะครับ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เราจะมากันในหัวข้อสื่อจากเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของท่านนะครับ กล่าวคือในช่วงนี้ เจ้าที่เจ้าทางสื่อมาบอกว่า สิ่งที่ท่านทำนั้น สิ่งที่ท่านได้ปฏิบัตินั้น สวดมนต์ภาวนานั้น นั่นเป็นสิ่งที่ดีแล้ว จงทำต่อไป เจ้าที่เจ้าทางได้รับบุญกุศลนั้นอย่างเต็มเปี่ยม และเจ้าที่เจ้าทางก็เป็นกำลังใจให้ท่านนะครับ กับปัญหาต่างๆที่ท่านนั้นกำลังเผชิญ กำลังต่อสู้ กำลังพยายามหลุดพ้นจากปัญหาเหล่านั้นนะครับ ตัวท่านนั้นเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความอดทนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าต่อไปนี้ เจ้าที่เจ้าทางอยากให้ท่านนั้นขยันให้มากขึ้นนะครับ พยายามหาช่องทางในการหาเงินให้มากขึ้นเพราะ เขาก็ช่วยเหลือท่านอยู่นะครับคอยช่วยอยู่ประมาณว่า ให้ช่วยกันนะครับฝ่ายตัวท่านก็พยายามหาลู่ทางในการทำมาหากินเพิ่มเติมทางเจ้าที่เจ้าทางท่านก็คอยช่วยคอยดึงพลังงานดีๆเข้ามาให้อยู่นะครับ แต่ว่าท่านนั้นก็ช่วยอะไรมากไม่ได้เนื่องจากว่า พลังบุญก็ยังไม่เยอะยังต้องการของเซ่นไหว้อยู่ดังนั้นแล้วสำหรับท่าน บางท่านนะครับที่ยังไม่เคยไหว้เจ้าที่เจ้าทางถ้าท่านได้ไหว้แล้วนะครับก็จะเป็นการดีอย่างมากก็จะเป็นการเสริมบุญบารมีให้กับตัวท่านเองแล้วเจ้าที่เจ้าทางก็จะอิ่มบุญที่ท่านทำให้มีพละกำลังมาช่วยเหลือท่านในด้านต่างๆมากขึ้นนะครับ ก่อนจะเริ่มพิธีการกันนะครับอาจารย์ขอเกริ่นตามนี้นะครับบางท่านนะครับอาจจะมีความเข้าใจว่าทำไมต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านในเมื่อศาลพระภูมิที่หน้าบ้านศาลพระภูมิในหมู่บ้านเราก็ไหว้กันเป็นประจำนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วนะครับมันเป็นคนละส่วนกันนะครับศาลพระภูมินั้นถือเป็นวิญญาณที่เราเชิญให้เข้ามาปกปักรักษาปกป้องพื้นที่นั้นๆนะครับ แต่สำหรับเจ้าที่เจ้าทางในบ้านเนี่ยจะเป็นวิญญาณที่อยู่ในบ้านหรืออยู่ในอาคารหลังนั้นๆที่ท่านอาศัยอยู่นะครับ วิญญาณเหล่านี้จะอยู่ที่ตรงนั้นอยู่แล้วไม่ได้ถูกเชิญจากที่ไหนมาดังนั้น การไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน ก็เป็นเหมือนกับท่านให้การเคารพนับถือวิญญาณของเจ้าบ้านของบรรพบุรุษที่อาศัยอยู่ในบ้านที่คอยปกปักรักษาสิ่งไม่ดีภายในบ้านให้ท่านปลอดภัยนะครับ และขั้นตอนการไหว้เจ้าที่ที่บ้านนะครับให้เตรียมสิ่งของให้พร้อม สิ่งของที่ต้องใช้มีดังต่อไปนี้นะครับ 1. เทียน2เล่ม 2. ธูป5ดอก 3. นะครับน้ำชา5แก้ว 4. ดอกไม้ดอกดาวเรืองนะครับ9ดอก 5. ผลไม้9ชนิดนะครับ 6. หมากพลู9คำ และ 7 อันดับสุดท้ายคือผ้าขาวบาง1ผืนนะครับ ขั้นตอนในการไหว้นะครับหลังจากที่ท่านได้เตรียม สิ่งของต่างๆที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้ว วันดีๆที่ควรจะไหว้นะครับควรจะเป็นวันอังคารหรือวันเสาร์นะครับ ให้ไหว้เวลาเที่ยงตรงนะครับจะถือเป็นเวลาที่ดีที่สุด ขั้นตอนนะครับ อันดับที่ 1 ให้ผู้ไหว้หันหน้าเข้าในบ้าน จากนั้นปูผ้าขาวบางๆไว้ที่กลางบ้าน และนำสิ่งของต่างๆที่เตรียมไว้นะครับ มาไว้บนผ้าขาวนะครับ อันดับที่ 2 จุดธูปจุดเทียนและกล่าวขอขมาว่า ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่เจ้าของทาง เจ้าของบ้าน เจ้าของเรือน บ้านเลขที่ ท่านอยู่บ้านเลขที่อะไรก็ใส่ไปนะครับ วันนี้ถือเป็นวันดีที่ข้าพเจ้าก็เอ่ยชื่อนามสกุลนะครับ ตั้งจิตตั้งใจนำเครื่องสักการะบูชามาตั้งถวายเพื่อขอขมารากรรม หากมีสิ่งใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้กระทำผิดไปโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ที่รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมท่าน ขอท่านจงโปรดงดโทษ เว้นโทษ และอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และโปรด อยากได้อะไรก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอไปนะครับ อันดับที่ 3 นะครับ หลังจากที่ธูปหมดไปแล้วก็ให้ดับเทียน และจับพานพร้อมกล่าวว่า ขอเดนขอทานให้ลูกให้หลานกิน เพื่อความเป็นสิริมงคล หลังจากนั้นก็นำผลไม้มารับประทาน และแบ่งคนในบ้านรับประทานกันนะครับ เพื่อจะได้เกิดความเป็นสิริมงคลนะครับ เอาละครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ หากท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่าดีแล้วยังไม่เคยทำอยากจะลองทำบ้าง ก็ลองเอาไปทำเอาไปปฏิบัติดูนะครับ รับรองว่าจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนครับ เพราะหลายๆท่านที่ไหว้มาก็มีการเปลี่ยนแปลงไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงขอให้ท่านโชคดีนะครับ และเช่นเคยสุดท้ายนี้ ถ้าท่านฟังคลิปนี้แล้ว มีความรู้สึกว่าดีมีประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อให้ท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับชมรับฟังนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ